สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Book Corner กันอีกแล้วนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องโลกหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือประเภทไหน ถ้าเป็นหนังสือที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาแนะนำแก่คุณผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ เรามีหนังสือดีๆ อีกหนึ่งเล่มที่มีชื่อว่าพลังแห่งความคิดเปลี่ยนชีวิตพิชิตทุกความสำเร็จ หนังสือเล่มนี้จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาตัวเอง ที่มีพลังงานซ่อนเร้นที่อยู่ในตัวของตัวคุณเอง ความล้มเหลวของชีวิต ความอยากรู้อยากเห็นผ่านเคล็ดลับ กฎเกณฑ์ บทบัญญัติ ข้อกำหนดต่างๆ ที่หลากหลายของความสำเร็จในชีวิต ทุกความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมนำปัญหาที่พบเจอในชีวิตประจำวัน มาแก้ไข แล้วก็นำมาปรับใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตของคุณผู้ชมเอง แค่นี้คุณผู้ชมก็จะประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ เรื่องราวของพลังแห่งความคิดเปลี่ยนชีวิตพิชิตทุกความสำเร็จจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมเรื่องราวกันเลยค่ะ คงจะเป็นหนังสือดีๆ ที่น่าอ่านอีกเล่มหนึ่งและสามารถเก็บไว้ในใจของคุณผู้ชมได้นะคะ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากได้หนังสือเล่มนี้ ทางรายการ Book Corner ของเราก็มีมาแจกค่ะ เพียงคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาหลังรายการจบตามหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอที่ปรากฏ ด้านล่างหน้าจอโทรทัศน์นี้ แล้วตอบคำถามว่าใครคือผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ 5 ท่านแรกรับไปฟรีๆกันเลยค่ะ แถมมีความรู้และความบันเทิงอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้คงหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันนางสาวกิ่งการถือบุญ กับรายการ Book Corner คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ